พี่หนูคะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไปเยอะมากปอมได้ยินหลายคำทีเดียว
อืม
S D E S G
อืม
หลายๆคำเลย
ใช่
ซี เอสอาร์โอ้โหพยายามจะต่อจิ๊กซอว์ในหัวค่ะว่าแต่ละคำเนี่ยมี
งงอยู่ยังงงอยู่
linkage ยังไง แล้วบทบาทของตลาดหลักทรัพย์ในแต่ละส่วนเนี่ย
โอเค อ่า
ผลักดันสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้าง
โอเคโอ้
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนเราเข้าสู่รายการ Check List ตามติดธุรกิจยั่งยืนนะคะ วันนี้จะไปวิเคราะห์หาคำตอบกันต่อค่ะ เพราะว่า
อืม
เรายังคงงงๆอยู่บางส่วนว่าโอ้โห ภาพใหญ่ทั้งภาพนี้เป็นยังไง แล้วความเป็นรูปธรรมอยู่ยังไงบ้าง
โอเควันนี้
ค่ะ
พี่หนูพาปาล์มขึ้นมาชั้นสิบเจ็ดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
มาเจอใครไม่ได้ ท่านประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ
วันนี้พี่หนูจะพามาพบกับท่านประธานบอร์ดของตลาดหลักทรัพย์เลยเหรอคะ
ถูกต้องท่านรู้เรื่องนี้ดีมากนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังท่านดู
ค่ะวันนี้นะคะเราไปเติมเต็มกันต่อนะคะว่าภาพรวมต่างๆบริบทความยั่งยืนต่างๆนะคะแล้วก็บทบาทของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขับเคลื่อนตลาดทุนให้เติบโตไปอย่างยั่งยืนได้ยังไงกันบ้างสักครู่เดียวค่ะ
นะ ครับ